ช่อง YouTube ให้ ให้ช่อง YouTube ช่องนั้นอ่ะมันโดนระงับไป อ่า แล้วทีนี้คนพวกนี้นะครับ คนพวกนี้เนี่ย คนพวกนี้มันก็จะออกมาไลฟ์สดนะครับระดมคน แล้วมาพูดบอกว่านี่ผมเป็น เอฟ ซี ลุงพล คนก็จะแห่ไปดูแล้วมันก็จะพูดเรื่องไร้สาระ มีข้อมูลจริงๆมีข้อมูลที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ผมบอกเลยนะครับ ถ้าคนพวกนี้มันพูดในลักษณะแบบนี้นะ เออ ผมจะบอกให้เลยว่าถ้ามึงมีข้อมูลจริงๆนะมึงก็บอกเอาไปแจ้งตำรวจเลย นะ เป็นอย่างสูก็บอกไปแจ้งตำรวจ สูมีข้อมูลหลายขนาดนั้นสู สูก็บอกเอาข้อมูลไปแจ้งตำรวจ สูเก่งเดี๋ยว แม่นบ่ เออ แล้วทีนี้อีช่อง อีช่อง อีตาแตกก็ลงกู มีหลายๆช่องที่ อ่าวันวันนี้มันจะเปิดฉากเปิดฉากเปิดมาแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละ YouTube นี่แม่งกูจะแฉนะแต่กูจะด่านะแต่กูจะ โอ้โห อันที่จริงแล้วเนี่ยผมถามเลยว่า
อ๋อเพิ่งรู้ว่าเมื่อก่อนนี่เป็น เอฟ ซี ลุงพลลุงพลไม่สนใจใช่ป่ะ พอลุงพลไม่สนใจพวกมึงก็ อ่าโกรธลุงพลว่าลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้ งงมากเลยอ่ะ คือคือจำเป็นไหมอ่ะที่จะต้องเอาเขาเนี่ยมาพูดอ่ะเพื่อที่จะสร้างกระแสตัวเองให้มัน work ขึ้นมาให้มันโด่งดังขึ้นหรือยังไง แต่พูดจริงๆเลยนะว่าการที่สร้างกระแสอ่ะสร้างกระแสด้วยเหยียบหัวคนอื่นขึ้นมาเนี่ย มันไม่ดีหรอกนะกะเพราเน่า นะเขาเรียกว่า คอนเทนต์บาป พวกเธออ่ะมันคอนเทนต์บาป เข้าใจไหม สิ่งที่พวกเธอทำกันขึ้นมานะตอนเนี้ยให้ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เขาทำไร่ทำนาอยู่กับลูกกับเต้าอยู่กับครอบครัวของเขาอ่ะต้องมีมลทินติดตัวนะมีมลทินยันไปถึงลูกถึงเต้าเขานู่น พวกมึงอ่ะเห็นใจเขาบ้างไหม ไม่ใช่มาใส่ร้ายป้ายสีกูจะต้องมึงอ่ะไปฆ่าน้องอย่างอีต้าเนี่ยอีต้าอีเน่าอีผีบ้าน่ะมึงอ่ะมโน ฮะมโนทุกสิ่งทุกอย่าง หาว่าเขาฆ่าน้องวันๆมึงก็พูดไม่จบนะ มึงจะเอาทุกวันเลยใช่ไหม ฮะ จริงๆแล้วกูดีใจนะกูอยากให้เขาเอาเรื่องขึ้นสักทีบนศาลเนี่ยกูก็อยากรู้เหมือนกันแหละ ใช่ไหม อย่ามโนให้มากอย่าอย่าใส่ร้ายป้ายสีเขา นะ ลุงบอกแล้วไงว่าความจริงก็คือความจริงหัดไปฟังเพลงซะบ้างความจริงในใจอ่ะเคยฟังป่ะ เออไปฟังนะ รู้ไหม อย่าได้มโน คนไม่ผิดก็คือไม่ผิดเข้าใจไหม คือคนไม่ผิดก็คือไม่ผิดเขาไม่ได้ฆ่าก็คือเขาไม่ได้ฆ่า อย่าเอาเขาไปใส่ร้ายป้ายสี แล้วอย่างมาดามเล่านิทานพวกมึงก็ดิ้นดิ้นดิ้นกันโหดิ้นกันหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย มีการเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีการออกมาพูดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น StreamYard เลยแหมโคตรเลียนแบบเลยอะ เออเลียนแบบธนันได้ยังไงฮะเอาธนันไปเลียนแบบอย่างนี้ไม่ดีนะ จะบอกให้ มันดูแล้วมันก็ไม่ค่อย work อะ ดูแล้วอะมันเหมือนมันไม่ใช่เหมือนแบบเก็บความรู้อะมันเหมือนเอาคนคนดีๆไปใส่ร้ายป้ายสีให้คนอื่นฟังแล้วก็ เอฟ ซี หน้าโง่ทุกคนน่ะนั่งฟังอยู่ได้อะปัญญาอ่อน เห็นแล้วแบบว่าสะอิดสะเอียนน่ะ จริงๆนะ หัดหัดคิดหัดไต่ตรองนะ
แดงมาเลย ปิ้งโอ้โหวันนี้จัดเต็มวันนี้จัดเต็มมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ ช้าช้า
เอา
เร่งตัวไม่ทัน
จัดเลยพี่หนึ่งจัดเลยพี่
อ่ะไปไหนกันหมดละไปไหนกันหมดละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย่ายังอยู่ครับ
เรือไทยฉัน
อยู่นะ
ข้างล่าง
ฮะ
ยาย่าตกอ่ะยาย่าตกเครื่องร้อน
เดี๋ยว จะย่าไปไหนจะย่าตกทิ้งพี่ไปไหน
เครื่องเครื่องร้อนตก
ชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปไหนกันหมดเนี่ย เร็วเร็ววันเนี้ยวันเนี้ย ก็ สวัสดีนะคะหนึ่งฤทัยชาแนลนะคะ จะย่าไปไหน
ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ขอพูดไว้
แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดี ค่ะ พี่
ทำไมขึ้นไม่ค่อยได้อ่ะพี่ หนูว่าหนูแย่แล้วนะเนี่ยของพี่หนึ่งหนักเลย
อ้าวหายกันไปหมดแล้ว
อยู่นะไม่หายนะ
ยานสัญญาณ ได้ยินไหม